ถ้าวันหนึ่ง
หากคุณกำลังตัดสินใจที่จะเงียบหรือจะนิ่งใส่คนรักของคุณบ้าง กับการที่เราเหนื่อย เราเป็นฝ่ายวิ่ง เป็นฝ่ายง้อ เป็นฝ่ายพยายาม ถ้าเราหยุด ถ้าเราเฉย ถ้าเรานิ่ง เขาจะมีความรู้สึก หัวร้อน ใจร้อน หรือพยายามที่จะตามเราบ้างหรือเปล่า นึกถึงหน้าคนคนนั้น แล้วเรามาดูนะคะ ไพ่ อยากจะบอกว่า เขารู้สึกยังไงกับสถานการณ์ หากเรานิ่งเฉยใส่เขา ใบที่1 8ไม้เท้า ใบที่2 5ดาบ ใบที่3 8เหรียญ ใบที่4 The Emperor ใบที่5 The Death ใบที่6 8ถ้วย และใบที่7 The Hierophant สถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย เราเป็นฝ่ายวิ่งตาม เราเป็นฝ่ายง้อ เป็นฝ่ายที่พยายาม กับความรักความสัมพันธ์ที่ เขาเฉยใส่เรา เขานิ่งใส่เรา เขาไม่สนใจ อะไรก็ติดงาน อะไรก็มีงาน งานมาก่อน งานสำคัญก่อน หรือ เพื่อนสำคัญกว่า มันทำให้สถานการณ์ความรักของเราเริ่มห่าง เริ่มเงียบ เริ่มมีพลังงานของการน้อยอกน้อยใจณวันนี้ เรากำลังจะตัดสินใจที่จะนิ่งใส่เขา ที่จะเงียบใส่เขา พยายามที่จะปล่อยวางกับความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้ พยายามที่จะทำเพราะอยากรู้ว่าลึกๆแล้ว ใจของเขาเนี่ยมีเราอยู่บ้างหรือเปล่า ถ้าเราทำ แน่นอน เขาหัวร้อน แล้ววิ่งตามกลับหาเรา ไพ่ สรุปหรือไพ่ขยาย3ใบ เขาก็เริ่มจินตนาการเริ่มหัวร้อนเริ่มคิดเองเออเองบ้างแล้วเริ่มจับผิด แล้วก็เป็นฝ่ายวิ่งตามเราบ้าง หากวันนี้ใครกำลังรู้สึกว่าตัวเอง รักพยายามเอาอกเอาใจแฟนแต่แฟนนิ่งเฉยไม่ใส่ใจหรือรู้สึกว่ามีอีโก้มีฟอร์มหรือแอคใส่เรา ข้ออ้างต่างๆนานาเรื่องของการงาน หรือว่าไม่ค่อยสนใจเอาใจใส่เรา วันนี้เราลองหยุดลองปล่อยวาง เหนื่อยแล้วเราก็เฉยบ้างนิ่งบ้าง เชื่อว่าเขาจะรู้สึกว่าคุณเปลี่ยนไปไม่เหมือนเดิม เขาจะรู้สึกกลกวายใจและกลัว การเปลี่ยนไปกลัวเสียคุณไปเขาจะ พยายามที่จะง้อหรือเอาใจใส่คุณบ้าง ลองดูนะคะหากวันนี้ใครที่รู้สึกเหนื่อยรู้สึกอยากจะ อยากเปลี่ยนตัวเองอยากหยุด อยากนิ่งก็ลองทำดูนะคะประมาณสัก อาทิตย์หนึ่งเขาก็จะเริ่มรู้สึก สงสัย นะคะ ที่สำคัญเลยก็บางท่านบางคู่บางกรณีอาจจะมีปากเสียงกันบ้างก็ใจเย็นๆนะคะ อะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายแล้วก็สำเร็จในสิ่งที่เราตั้งใจและสิ่งที่เราคาดหวัง ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ